สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องน้ำตาหวาน วันนี้หนูจะมาเล่านิทานอีสปให้พี่ๆฟังค่ะ ก่อนรับฟัง กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้น้องน้ำตาหวานหน่อยนะคะ นิทานอีสปเรื่อง ไก่ได้พลอย เช้าวันหนึ่ง ขณะที่พ่อไก่กำลังคุ้ยเขี่ยหาอาหารบนลานดิน พ่อไก่ก็เขี่ยเจอพลอยเม็ดงามส่องประกายวิบวับ จึงรำพึงขึ้นว่า นี่ถ้าช่างทองได้พลอยงามเม็ดนี้ เขาคงจะดีใจมาก แต่สำหรับข้าแล้ว ข้าวแค่เม็ดเดียวยังมีค่ามากกว่าพลอยเม็ดโตเสียอีก ในที่สุดพ่อไก่ก็เลิกสนใจพลอยเม็ดนั้น หันไปก้มหน้าก้มตาคุ้ยเขี่ยหาอาหารของตนต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางสิ่งมีค่าสำหรับบางคน นิทานอีสปเรื่อง ไก่ได้พลอยภาค2ในฟาร์มอันกว้างใหญ่ มีไก่ตัวหนึ่งชื่อเจ้าจ๊อก เจ้าจ๊อกเป็นไก่ที่ขยันขัน และหาอาหารเก่งที่สุดในฝูง วันหนึ่ง ขณะที่เจ้าจ๊อกกำลังคุ้ยเขี่ยหาอาหารอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่จู่ๆ ก็มีของมีค่าตกลงมาจากต้นไม้ เจ้าจ๊อกมองขึ้นไปด้วยความตกใจ แล้วก็เห็นพลอยเม็ดใหญ่แวววาวติดอยู่บนกิ่งไม้ เจ้าจ๊อกตื่นเต้นมาก มันไม่เคยเห็นอะไรสวยงามขนาดนี้มาก่อน มันรีบกระโดดขึ้นไปบนกิ่งไม้และคาบพลอยเม็ดนั้นไว้ในปากเจ้าจ๊อกบินกลับไปหาฝูงไก่ด้วยความภาคภูมิใจ มันโชว์พลอยเม็ดนั้นให้เพื่อนๆไก่ดู ทุกตัวต่างก็อิจฉาและชื่นชมเจ้าจ๊อก เจ้าจ๊อกรู้สึกมีความสุขมากที่ได้เป็นเจ้าของของมีค่าเช่นนี้แต่แล้วเรื่องราวก็พลิกผันอย่างไม่คาดคิด เมื่อเจ้าของฟาร์มเดินเข้ามาเห็นพลอยเม็ดนั้นในปากของเจ้าจ๊อก เจ้าของฟาร์มรู้ดีว่าพลอยเม็ดนี้เป็นของมีค่ามาก เขาจึงสั่งให้คนงานจับเจ้าจ๊อกและนำพลอยเม็ดนั้นไปคืนเจ้าของที่แท้จริงเจ้าจ๊อกเสียใจมากที่ต้องสูญเสียพลอยเม็ดนั้นไป แต่ก็เข้าใจดีว่ามันไม่ใช่ของของตนเอง เจ้าของฟาร์มเห็นใจเจ้าจ๊อกจึงให้รางวัลเป็นอาหารแสนอร่อยแก่เจ้าจ๊อก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าหลงระเริงไปกับสิ่งของภายนอกที่ไม่ใช่ของเรา ถ้าเรามีความขยันและความซื่อสัตย์ก็จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆ นิทานอีสปเรื่อง ไก่ได้พลอยภาค3ในฟาร์มแห่งหนึ่ง มีไก่ตัวหนึ่งชื่อเจ้าจ๊อกที่ขยันขันทุกเช้าและคอยคุ้ยเขี่ยหาอาหารให้ลูกๆของมันอยู่เสมอ วันหนึ่ง ขณะที่เจ้าจ๊อกกำลังคุ้ยเขี่ยดินอยู่ ก็ได้พบกับวัตถุแวววาวดวงหนึ่ง มันจึงจิกขึ้นมาดูด้วยความอยากรู้อยากเห็นว้าว เจ้าจ๊อกร้องด้วยความตื่นเต้น นี่มันพลอยนี่นา เจ้าจ๊อกดีใจจนตัวสั่น มันวิ่งไปบอกข่าวดีกับไก่ตัวอื่นๆในฟาร์ม ไก่ทุกตัวต่างก็ตื่นเต้นและชื่นชมเจ้าจ๊อกที่โชคดีได้พลอยมาครอบครอง เจ้าจ๊อกกลายเป็นไก่ที่โด่งดังที่สุดในฟาร์ม มันอวดพลอยให้ทุกตัวได้ดูและเล่าเรื่องราวการพบพลอยของมันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ไก่ตัวอื่นๆ ต่างก็อิจฉาและอยากได้พลอยของเจ้าจ๊อก แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่เจ้าจ๊อกกำลังคุยโวโอ้อวดเรื่องพลอยของมันอยู่นั้น ก็มีเหยี่ยวตัวหนึ่งบินโฉบลงมาจากท้องฟ้า เหยี่ยวจ้องมองพลอยของเจ้าจ๊อกด้วยความโลภและพุ่งเข้ามาแย่ง เจ้าจ๊อกตกใจมาก มันพยายามต่อสู้กับเหยี่ยว แต่ก็ไม่สามารถต้านทานพละกำลังของเหยี่ยวได้ เหยี่ยวคาบพลอยของเจ้าจ๊อกไปในที่สุด ไก่ตัวอื่นๆ ที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็ตกใจและเสียใจไปตามๆกัน พวกมันวิ่งเข้าไปช่วยเจ้าจ๊อก แต่ก็สายเกินไปแล้ว เจ้าจ๊อกนั่งซึมเศร้าอยู่ที่เดิม มันเสียใจที่พลอยของมันถูกแย่งไป แต่ก็รู้สึกโชคดีที่ยังมีชีวิตอยู่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าอวดสิ่งของมีค่าของตนเองให้ผู้อื่นรู้ เพราะอาจนำมาซึ่งความอิจฉาและอันตราย ส่วนความโชคดีอาจมาถึงเราได้ทุกเมื่อ แต่ก็อาจหายไปได้อย่างรวดเร็วเช่นกัน สนุกไหมคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้น้องน้ำตาหวานขอตัวไปนอนก่อน สวัสดีค่ะ